สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนหาของฟรีนะครับ นี่อันนี้เลยมงกุฎนี้ อ่ะเข้าตามผมมาเลยนะครับ นี้นะครับ เกมนี้นะครับ เกมสุดท้าย Night Land อะไรสักอย่างนี้แหละครับ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ไป search ได้นะครับ ไม่ก็เจอ อย่างแรก แรกทุกคนอ่ะ ให้เดินมาตรงนี้ ให้ทุกคนอ่ะ เดินมาตรงนี้อีกไม่ต้องเดินมาก็ได้นะ ว่ามันจะมีกี่ชั่วโมงอ่ะ ถ้าถ้ามันไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ทุกคนอ่ะ ก็รอประมาณห้าชั่วโมงอ่ะ ให้ทุกคนรอสัก ห้าสิบนาที และทุกคนต้องทำ quest ให้เสร็จด้วยนะ เดี๋ยวผมจะสอนนะ อ่ะ ขั้นแรกให้ทุกคนตามมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลูกบาสนะครับ วิธีเล่นก็คือให้คนอ่ะโยนลูกบาสในวงอันนี้มันแล้วมันจะได้เออไอที่ที่มันเป็นแบบลูกบาสอะทีละหนึ่งให้ทุกคนเก็บถึงหกสิบนะ ให้โยนลูกบาสเข้าแต่ต้องอยู่ในวงกลมไอสีม่วงสีฟ้าอะไรด้วยนะ ถ้าทุกคนโยนไม่เข้าอ่ะ ทุกคนก็ไม่ ถ้าทุกคนโยนโยนโยนเข้าอ่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในวงเนี้ย ทุกคนก็จะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ลูกบาส อ่ะ ถ้าทุกคนอ่ะทำครบแล้วให้ตามมาครับ ก็ตามมาครับ นี่เข้ามาเลย นี่ตามมาเลยนะครับ ต่อไป แล้วเราก็รอนิดหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ ไปที่ เอิมไปมั่วๆก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบ surfboard นะครับ อันนี้ ไม่ต้องเก็บไอ้สายฟ้านะครับ ให้คนเก็บแค่ไอ้พวกนี้พอ นี่ ก็ อันนี้ไม่ต้องเก็บสายฟ้านะครับ ให้เก็บพวกนี้พอ แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ อัน อันนี้ครับ เก็บแค่ไอ้พวกนี้นะครับ เอิมเก็บไอ้พวกอันนี้นะคะ อันนี้นะครับ ให้เก็บให้หมดเลย เก็บจนกว่ามันจะมีห้าสิบนะครับ ที่ไม่ใช่ energy หรือไฟฟ้าอะไรเงี้ย ให้คนเก็บอันนี้นะ นี้ เก็บให้หมดเลย เก็บอะไรที่มันไม่ใช่สาย เอิมสายฟ้านะคะ นี่นะครับ แล้วก็ อ่า เก็บ พอทุกคนเก็บให้หมดแล้วใช่ไหม เก็บได้หมดเก้าสิบอันแล้ว ประมาณสักสามสี่รอบอะ ผมทำยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว แต่รอเป็นสองชั่วโมงเลย เอ่ออาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ บางคน บางคนรอหนึ่ง บางคนก็รอห้าสิบนาที ทีอีกสิบนาทีก็ไปรอนะครับ บางคนอาจจะหลุดหลุดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ แต่มันก็อาจจะต้องเริ่มใหม่ก็ได้ครับ อ่ะพอเราเสร็จแล้วใช่ไหมเก็บหมดแล้วใช่ไหมให้ทุกคนอ่ะ หรือ reset เลยก็ได้ แล้วลงมาตรงนี้ ให้เข้าประตูอันนี้ พอเราเอิมเราไป surfboard กับบาสเกตบอลเลยใช่ไหมให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอิมอันนี้ต่อเลย ฟุตบอล ฟุตบอลเหมือนบาสเกตบอลนะครับ ก็คือ เราต้องเตะแต่อย่าให้โดนคนที่เอิมเรียกไงอ่ะเหมือนเล่นบอลประจำนั่นแหละครับ คือธรรมดาเลยอ่ะ เหมือนอย่าให้บอลเข้าโกลอ่ะมันจะมีคนคนที่เขาจะการอยู่นี่ไงให้เตะตรงนี้ให้เข้าโกลก็จะได้แต้มหนึ่งแต้มค่ะถ้าใครทำภารกิจสำเร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบ แต่อันนี้ใช้สี่สิบอันนะครับสี่สิบลูกบอล แต่ต้องยิงให้เข้าโกลด้วยนะคะ อ่ะ ไป แล้วถ้าทุกคนยิงเข้าหมดแล้วทุกคนอ่ะชอบมันจะมีแบบไอเนี้ยไอที่ลูกบอลอ่ะสิบสี่สิบอันใช่ไหม อืม เออพอทุกคนเก็บหมดหมดแล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนเก็บไปเก็บจนกว่ามันจะครบนะครับ อ่ะแล้วก็พอเก็บครบแล้วใช่ไหมอืม
ว่าไงเรียกเอจังมีอะไรกับฉันเหรอ
ให้อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ
ไม่ได้นะเรียกเอจัง ฉันเนี่ยมีเมียมีลูกมีหมาแล้วด้วยตัวหนึ่ง
เออ อันนี้ให้ทุกคนนะให้ทุกคนน่ะมันจะเป็นแบบเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรียกเอจัง
มันจะเป็นแบบต่างกันนะไม่ใช่ surfboard อย่างเดียวนะ
ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ
จะมาใช้หน้า
จะใช้เจ็ดสิบห้าแต่ง่ายมาก ผมชอบเล่นนี้ที่สุดให้กดตรงให้กดตรงอยู่ในวงกลมอะไรแบบนี้ กดตรงในวงกลมอ่ะ อ่ะกดให้ กดให้ให้หมดเลยนะครับกดที่อยู่ในวงกลม นี่กดค้างแล้วก็ปล่อย แล้วก็ นี่กดค้างเลย แล้วก็
บอกแล้วจะไม่กลับมา
กดกดจนกว่ามันจะมีเจ็ดสิบนะครับ
ไหนกันเนี่ย
แล้วก็กดค้างเลยค่ะอันนี้ กดค้าง อ่ะ
ก็อยู่ไหนแล้ว
พอทุกคนทำเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะมีแบบให้รอกี่ชั่วโมงอ่ะบางคนอ่ะก็รอห้าชั่วโมงนะครับตอนประมาณเช้าๆอ่ะทุกคนก็ไปรับได้นะแต่ต้องแต่ถ้าออกเกมอ่ะแล้วเข้าใหม่อ่ะทุกคนกลัวว่ามันจะเอิมต้องทำใหม่ใช่ไหมไม่ต้องทำใหม่นะคะผมลองแล้ว ทำง่ายๆเลยยี่สิบนาทีเสร็จแล้วครับ
เลี้ยงดูมันยังไงกันนะเนี่ย
ยี่สิบนาทีเสร็จเลย อ่ะพอทุกคนเสร็จแล้วให้ reset กลับไปเลย
พ่อนายเรียกอะมีธุระอะไรกับฉัน
แหมหัวหน้าโนฮาระเนี่ยแหละก็ฉันคิดตรงนี้ค่ะ
เอ๊ะ นั่นสินะโทษทีมาที่ตรงนี้กัน
นี่ไง
เออ
โอ้
ฉันคือว่ากับหัวหน้า
อืมฉันทำไมเหรอ
ทุกคนก็เข้ามาที่นี่นะครับ
อะไร
บางคนอาจจะรอเป็นสามชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย
เกรงใจแซ่ก็บอกเล่าให้เล่นเงียบๆไงเล่าแล้วขวดเบียร์มันอะไรอะ
อ่ะ เอิมทุกคนก็ไปทำอะไรรอได้นะสี่ห้าชั่วโมง
คือเบียร์ที่ข้าดื่มข้างในเข้าไปหมดแล้วไงเล่าคนใจบาป
หรือสอง สามสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย
กูจะพูดอะไรล่ะขนลุกไปหน่อยไหมล่ะ
ให้คนไปทำอะไรรอจนกว่า จนกว่ามันจะเหลือหนึ่งชั่วโมงนะบางคนก็ เอ เอฟ เค เนี่ย
กลับไม่นะ
มันจะมันมีสองหมื่นชิ้นนะทุกคน
รู้แล้วนะว่าทำอะไรอยู่พ่อพูดอีกทีนะก็ให้ไปเล่นเงียบๆที่ห้องอื่น
มันมีสองหมื่นกว่าชิ้นนะครับอ่ะเอ่ม
ที่ห้องนอน
อืมก็เรียกไงดีอะครับ
แล้วนี่ขวดอะไรขวดเบียร์พวกนี้คืออะไร
พ่อ
เออ
ไม่ใช่ไม่อ่ะนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออแล้วก็ สำหรับคนที่ ที่แบบกลัวกลัวว่ามันจะแบบหายไปอ่ะก็ไม่ต้องกลัวนะครับก็แบบว่าเอิมเล่นสัก เอิมไปทำอะไรสักสามชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยหรือตามเวลาที่มันกำหนดอ่ะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับคือไอ้นั่นหรือคนที่อายุหกขวบ ขวบถึงเจ็ดขวบนะคะ คือ เอิมไอเลขสี่ข้างหน้าเนี่ยมันคือชั่วโมงหรือหกสิบนาทีคือหนึ่งชั่วโมงอ่ะต่อไปก็เป็นสี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้านาทีคือหนึ่งนาทีส่วนหนึ่งวิอีหนึ่งวิก็คือหนึ่งวิมันจะมีถึงหกสิบวิ มีถึงกี่ หกสิบวิหรือกี่วิก็ได้อันนั้นแหละอ่ะทุกคนอ่ะทุกคนก็รอไปเรื่อยๆนะครับ เออทำไมเขาบอกว่าทำไมฉันฉัน get event ไม่ได้ you not เขาบอกว่าเหมือนเขาบอกว่าต้องการทำไมเขาเก็บ เก็บไม่ได้ก็คือเขาไม่เข้าใจว่า อ่ะเขาบอกมีคนบอกแล้วไงว่าต้องรอสี่ชั่วโมง นั่นไงอ่ะบางคนก็ต้องรอสามชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยทุกคนต้องทำอะไรรอ สักเอิมเล่นเกมแค่ชั่วโมงเดียวไปทำอะไรรอสักสองชั่วโมงมาดูทีวีสองชั่วโมงอีกชั่วโมงหนึ่งก็ ไปเข้าห้องน้ำสิบห้านาที แล้วก็อีกสามสิบนาทีก็ไป เอิมไปกินกินขนมอะไรรอได้ แล้วไปรดน้ำต้นไม้อีกห้านาทีนะ แล้วก็อีกยี่อีกสี่ จะเหลืออีกยี่สิบนาทีใช่ไหม ก็รอเข้าเกมมารอเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ
ผมเหรอ มิส